สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาพับเหรียญโปรยทานกันครับ เหรียญโปรยทานปลาตะเพียนน่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับ สำหรับวิธีเฮ็ดก็ไปเบิ่งกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ตัดริบบิ้นให้ได้ความยาวประมาณ30เซนติเมตร4เส้น โดยตัดปลายแหลมทั้งสองด้านครับ แล้วก็พับเคิงครับ โดยบีบตรงกลางให้เป็นรอยครับ จากนั้นแยกริบบิ้นออก3เส้น เหลือไว้1เส้น เอาเส้นที่2คล้องเส้นที่1เอาเส้นที่3คล้องเส้นที่2สุดท้ายครับเส้นที่4คล้องเส้นที่3แต่ว่าสอดลอดเข้าห่วงของเส้นที่1แล้วก็ดึงปลายของเส้นที่3ลอดเข้ามาครับ จัดเรียงดึงให้แน่นครับเพื่อความสวยงามครับ ก็สิได้แบบนี้ครับ ต่อมาเราก็นำเหรียญมาวาง จากนั้นเริ่มการพับล็อกเหรียญโดยการพับเส้นคู่ เริ่มจากด้านบนเป็นมุมแรก ด้านบนพับลงล่าง ด้านขวาพับไปซ้าย ด้านล่างพับขึ้นบน ด้านซ้ายพับไปขวา แต่ว่าสอดเก็บมุมนำครับ ดึงให้แน่นจัดเรียงให้ดีครับเพื่อความสวยงามครับ จากนั้นก็พลิกกลับด้านมา ต่อมาเราก็จะสอดริบบิ้น2มุมนี้ครับ มุมที่1กับมุมที่2สอดริบบิ้นคู่จากบนลงล่างครับ สอดจากซ้ายไปขวา แล้วเราก็นำกรรไกรมาตัดตกแต่ง ให้สวยงามตามต้องการเลยเด้อครับ ก็เสร็จแล้วครับ สวยงามครับ สำหรับปลาตะเพียนเหรียญโปรยทานครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ